สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าช่องน้องจาจาพารวยค่ะน้องจาจาพารวยจะตามเจจินดามาที่ต้นกล้วยประหลาดนะคะ ตอนนี้เขาได้เตรียมเสบียง
เจ้าเอาเลขกัน
สารเก่าเลย
เขาได้เตรียมเสบียงมากค่ะ มีข้าวหมากคำพูมีน้ำ
มาไปเคยผุนตัว
จ้า
ฮะ
ไปเคยไปแต่งผุนตัว
มากับหมูค่ะหมูเตี่ยแล้วก็ ทีมงานของเจจินดาค่ะ
ไหนเนาะ
น้องจาจาพารวยจะพาไปติดตามอัปเดตสำหรับมื้อนี้วันที่ 29
อันนี้ คือต้นกล้วยประหลาดนะคะ ที่มันประหลาดคือที่
เจจินดา
หัวมันซุบเข้าไปนะคะ
หัวปีซุบเข้าไปข้างใน
หัวปีมันซุบเข้าไปนะคะพี่น้องนะคะ
อันนี้เพื่อนเตี้ยค่ะ อันนี้เจ
เป็นงอข้อ
โอ้
จินดา
เพิ่นมาเอาเล่าอยู่นี่229เลยว่าสัน
ค่ะ
อันนี้เลยนะคะ ที่ออกข่าวไทยรัฐนะคะ ยอดยังเต็มอยู่เลยนะคะ
เจ้าเตรียมเลยจ้ะเจ้าเตรียมโลดเจ้าหูจักอยู่แล้วว่าเตรียม
ออกกลางกอ
ออกกลางกอพะนะ
แบบใด พอสิทายทำเจ้าเตรียมเลยอันเพื่อนเตี้ย
นี่เลย
เจจินดา
ว้านี่ โอ้สัญญาณเสียอีกแล้ว ขอสัญญาณในเด้อบอกของข่อย
บ่อยากให้ดังบ่เนาะเลยสัญญาณเสียเพิ่นบ่อยากดังบ่เนาะ
เห็นมาสัญญาณข่อยบ่มีเห็นมา
เดินไปแล้ว
เปื่อยแล้ว
ตอนนี้ เพิ่นกำลังเตรียมข้าวหมากคำพูเด้อค่ะเด้อ
โอ้หอนแห้ง สัญญาณบ่มีเลย
เตรียมข้าวหมากคำพูมาไหว้
ข่อยสิได้เลขน้ำโมบ่นี่
ได้ค่ะได้
สัญญาณข่อยคือจะเสียเบิดแล้ว
ได้อยู่ค่ะนี่เพิ่นว่าเป็นห้อยพญานาคอยู่นี่แหม่เพิ่นว่าเพิ่นปิดประตูไว้เพิ่นล็อกไว้บ่เนาะเพิ่นว่าห้อยพญานาคออกมามื้อเช้านี่เด้อเพิ่นว่า
ข่อยคือหอน
ใช่
โอ้
น่าวันมาเบิ่งแหน่เด้อว่าซั่น
สัญญาณบ่ค่อยชัดปานใดนะคะ
ขออนุญาตเด้อ
ขออนุญาต ใส่ห้อยพญานาค
นี่เพิ่นว่าอยู่ในนี่เอ้าเคยเห็นไหมสุภาพบุรุษขออนุญาตเด้อพ่อ
พญานาค
หมายถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่เพิ่นว่าเป็นห้อยออกมามื้อเช้าเพิ่นว่า
บ่
ใช่ไหม
แม่นนั่นน่ะ
โอ้เจ้าของเราอยู่นี่บ่
นั่นน่ะนะเป็นห้อยมาแต่ออกจากห้องน้ำเพิ่นว่า
มีบ่เป็นงูเลื่อยบ่เนาะ
จังวะ เพิ่นว่า
โอ้
ออกจากห้องน้ำมาเพิ่นว่า มันเป็นห้อยเลยเด้
เห็นว่ามันก็จะหลุดในต้นยางแล้ว
ฮ้อนแดดแห้งนะคะพี่น้องนะคะ ฮ้อนแดดหลายนะคะคือ
มันเป็นห้อยว่าซั่น เพิ่นว่ามีรอยพญานาคออกจากห้องน้ำมานี่ค่ะมื้อเช้านี่
อะไร ทำอะไร อ๋อนะคะคือต้นกล้วยประหลาดนะคะที่ออกอยู่ใน ไทยรัฐนะคะเจ๊กินากันเลยมาซองเบิ่งนะคะแล้วที่นี่บ้านดุงอัปเดตนะคะเพิ่นมาจุดธูปนะคะได้229นะคะ ก็จะถือเลขล่า3ตัวตรงๆเลยนะคะพี่น้องนะคะ ก็เลยต้องมานะคะเดี๋ยวเพิ่นกำลังเฮ็ดนะคะมันฮ้อนแดดแห้งนะคะ เขาห่ม
ฮ้อนบ่
เสียใจแห้งนะคะเลขเล่าของเจจินานะคะก็คือ11นะคะกับ19นะคะมันออก29นะคะพี่น้องนะคะมันออก22นะคะ แล้วที่นี้ก็จะถือเลขเล่ากันเมิดบานเลยนะคะเจจินาก็เลยมานะคะพี่น้องนะคะ มาไล่สดเบิ้งนะคะเพราะว่ามันเป็นต้นกล้วยประหลาดนะคะแต่ก่อนนั้นนะคะขึ้นอยู่ในบันดุงอัปเดตเนาะ
ค่ะ
เป็นกอไผ่นะคะขึ้นเป็นพญานาคเพิ่นก็บอกเลขเนาะ
ค่ะ
เพิ่นก็บอกเลขตรงๆเลยนะคะ พี่น้องนะคะพอมือนี่ก็เลยมานะคะ มาแล้วเพิ่นกำลังสิทำพิธีขอนะคะ เพื่อเฮามีโชคนำเพิ่นนะคะ ตอนนี้กำลัง
เตรียม
เตรียม
คำหมากคำพูดเตรียมน้ำ
แมน
เยอะแยะเด้อมันลูกหลาฟ้าฝังแล้วมัน
มันแดดแห้ง มันแดดแห้งพุ่นนะคะ
ลูกหลานบ่ได้โชคได้ลาภมันมวยแต่ว่ามื้อนี้สิมาขอเอาโชคเอาลาภ
บ่ได้โชคบ่ได้ลาภน้ำโมสิมาขอคือกัน
ขอได้สามตัวตรงๆ
ค่ะ
เนี่ยนะคะ
นี่นี่
ตอนนี้เพื่อนเตี้ยกำลังเตรียมอยู่ค่ะ เพื่อนเตี้ยกำลังเป็น
นี่
ผู้ซอยค่ะ
ของฝากของตอนเพิ่นก็สิให้เฮาคือกันตัวนี้
มันฮ้อนแห้งเจ๊จินดาไปใกล้บ่ได้
ตอนนี้เพื่อนเตี้ยเพื่อนกำลังเตรียมของให้เด้อค่ะเด้อมีน้ำเปล่ามี
นี่มันมีขา
ชากาแฟน้ำแดงชาเขียวน้ำเย็นๆมาถวายเพิ่นอากาศร้อนต้องถวายน้ำเย็นๆค่ะ เพิ่นสิได้ซุ่มซ่ำลูกหลานก็สิได้
โอ้คำหมาคำพูดก็ล้นหลามพุ่นเอาเพิ่นหลายทั้งแม่ธรณีเนาะ
โอ้
ทั้งเจ้าที่เจ้าฐานเออ
เพิ่นก็สิว่า มึกมีความรู้สึกว่าเอาเตรียมเข้ามาคำพูดมาให้เขี้ยวนำเด้อเพิ่นว่าเด้ความรู้สึกอันเพิ่นบอกแต่เมื่อคืนนี่แล้วล่ะกำลังสินอนเพิ่นว่าเอาคือบ่เอาเข้ามาคำพูดมาให้เขี้ยวแน่ว่าซั่น
เอา อะ เพราะว่า อัน มันนั่น เขี่ยวน้ำกันเด้อทุกผู้ทุกคน
มาเด้อบริวารเพิ่นนำเพิ่นว่าอันให้เอ้ยว่าอันโตเพิ่นแล้วก็บริวารเพิ่นหลายๆ
มันแดดเนาะ เอ อบริวารหลายบริวารหลายพุ่นนะ
จ้ะ ปู มีปูองค์ใหญ่แล้วก็มีบริวารเพิ่นหลายอันเอาน้ำมาเพื่อหลายๆขวดในเด้อเพิ่นว่า
ที่มันแปลกนะคะ
เอาน้ำมาเพื่อหลายๆขวดแน่ว่าซั่น
เพิ่นเฮ็ดนำทำตามตัว
โอ้มันฮ้อนแห้งเนาะ
แม่น
โอ้ข่อยสิบ่ไหวน้ำละลายน้ำแดดนี่นะ เจ้าเฝ้าจุดเลย ฮ้อนฮ้อน
ทูบสันทูบสันเอามาอยู่บ่ ทูบสัน มีทูบสันบ่หมายถึงว่า รูปเชียงโชคแหม เจ้ามานำบ่ อ๋อเจจินดามี
เอามาแฮ่
อยู่ในกับเจจินดาเพิ่นว่า
คันว่าเอามามาน่ะ
อยู่กับเธอว่าซั่น
ตายข่อยสิได้ถือมาบ่บัดที่นี่
เอ้าคือว่าเมื่อกี้เขาว่าเอาจะข่อยจะเอาทูบไม่ข่อย
สิบ่
บ่ได้ถือมาแล้วอยู่เฮือนเป็นตะกร้าพุ่นน่ะ
อยู่ใส่บัดนี้เอ้าข่อยก็บ่มี
ไอ้สม
ไปเอาร้านค้าไปร้านค้ามีอันน้อยทูบน้อยที่มี ตัวเลขเสี่ยงโชคมีอยู่
ก็คือว่ามีธูปอยู่
มีอะไรอยู่บ้านเหรอ
เมื่อกี้เว้ากันนี่ว่าเอาธูปให้ข่อยเพิ่นว่า
มีบ่ ของเจ้ามีบ่
ข่อยสอกข่อยเคยไปบึงหลวงๆยังบ่ได้ออก
ช่องดูที่มีจักอัน
คันบ่มีเจ้าย่างขึ้นไปเอาร้านข่อยมี YouTube อันที่มีอันทูบสั่นขายน้ำนะว่าซั่น
ไปบึงหลวงกับบ้านข่อยเอาใส่อยู่คือบ่มีวะ
ห่อน้อยดอกมันจะมีอยู่
เพิ่นสิแถมอยู่
ขึ้นไปเอามาแน่
มีบ่กะว่า
บ่มีแหม
อืม
เจ้าหยิบมาผิดบ่เอานี่ไปขึ้นซั่น เอาทูบนี้ไปขึ้นไปเอาอัน
โอ้ยนี่มีอยู่โอ้นี่
โอ้ยนี่ดิ
โอ้
โอ้ยมีอยู่ติ
ยเดี๋ยวมีถูกเออ
ข้อยก็ว่าอยู่ <laughs> ปองบ่บัดนี้ข่อยปองบ่บัดนี้
เห็นแล้ว เออ เออเออ
ข่อยปองก็หมู่ได้บัดนี้ข่อยว่าสิบ่มีอยู่ในทูบสั่นบ่เนาะ
แม่นเออ
มีอยู่บ่
มี
นานเพิ่นบอกว่าอีหลาบ่ต้องไปดอกเตรียมให้แล้วเพิ่นว่า
มัน นี่ล่ะ
ได้ก็บ่ยาก
บังเอิญนี่คือแนว
แม่น เบิ่งในทูบสั่นดูเพิ่นสิว่าเด้ ได้ของครบมื้อนี้ สมใจนึก
โอ้ฮอนไร
บริวารเพิ่นหลายๆเพิ่นว่าอันเอามาถวายปู่แล้วมาเพื่อบริวารปู่นำเด้อว่าซั่น น้ำนั่นน่ะ เอามาหน่อยบ่พอ
แต่ว่าหัวปูปากกอเนาะ ตีไปซุปเขาในตัวต้นมัน
อัศจรรย์ มหัศจรรย์มากเนาะ
งัวไปแรงใดเขาในตากอเสียบไปเลย
แม่น แม่นเบิ่ง มื้อนี้น้องจาจาพารวยมาอัปเดต มื้อที่หาค่ะ ตอนแรกมาผู้เดียวเด้หาหมู่บ่ได้มาผู้เดียว บัดนี้ก็เลยบอกเพิ่นให้ไปตามบรรดุงอัปเดตมาเป็นหมู่แน่แล้วก็เจจินดา นี่ค่ะเพิ่นซุบเข้าไปเพิ่นมันออกมาอยู่ค่ะ
น่ะสัญญาณกดไป
ตอนนี้เพื่อนเตี้ยกำลังเตรียม ของถวายเด้อค่ะเด้อมีน้ำเปล่ามีชากาแฟน้ำเขียวน้ำแดง
มาเด้อสัญญาณนะคะ สัญญาณไม่ค่อยชัดนะคะ
คำหมากคำพู
สัญญาณบ่ค่อยชัดนะคะพี่น้องนะคะ
โอ้มื้อนี้เพื่อนเตี้ยมาซอย
นี่เปิด
ได้หลายรายการอยู่ เพิ่นมาซอย
ฮ้อนแห้ง
ขอให้เห็นขอให้แจ้งขอให้ชัด
ต้องอย่าฟ้าวนี้นะคะ เบิ่งตัวเลขน้ำเพิ่นอันสมเอาขากองลงอันต่ำๆเนี่ยเพราะว่าสิให้เพิ่น
ลูกหลานมีของฝากของตอนมาให้เยอะแยะเด้อลูกหลานบ่ได้โชคน้ำหมู่นี่สิมาขอเอามื้อนี้
เอานะคะ ลูกหลานบ่ได้โชคน้ำโมมาขอ
หมู่เขาเจ้า
หมากคำ
ใหม่
ได้เป็นล้านเป็นแสนมื้อนี้ลูกหลานก็มาขอเอาสามตัวตรงๆเด้
พูเพิ่นก็เตรียมมาให้ละเด้อปู่สั่งไว้หนูเอามาให้ละเด้อน้องจาจาพารวยเตรียมคำหมากคำพูให้เพิ่น
อทั้งบนทั้งล่างโลดบัดนี้
โอ้
เตรียมให้แล้วก็น้ำจะปานะต่างๆน้ำดื่มเย็นๆ
เดี๋ยว
น้ำแดงชาเขียว
โอ้ฮอนคักฮอนแน่
ชากาแฟ
ฮ้อนก็เอารถฮ้อนเงินฮ้อนคำนะ
เฮงๆปังๆเด้อไป
บ่ได้น้ำมัวกับมาขอใหม่
เที่ยวสาวน้อยกัน ไปสาวน้อยมื้อแลง
ให้ได้เด้อ
ท้ายนี้น้องจาจาขอฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเจอกันคลิปหน้าอันนี้
จุดยากจัง
จุดเตรียม
หวยอะไร